การฝึกซ้อมแผนเผชิญเหตุ กรณีตรวจพบวัตถุต้องสงสัยหรือวัตถุต้องห้าม บริเวณอาคารผู้โดยสารท่าอากาศยานอุบลราชธานี ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เมื่อเวลาประมาณ เก้านาฬิกาสามสิบนาที ของวันที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัย พบกล่องวัตถุต้องสงสัย บริเวณหน้าห้องน้ำชายด้านผู้โดยสารขาเข้า ภายในอาคารท่าอากาศยานอุบลราชธานี จึงแจ้งให้เจ้าหน้าที่ประชาสัมพันธ์ประกาศตามหาเจ้าของ
โปรดทราบผู้โดยสารท่านใดที่วางกล่องสัมภาระ
และได้แจ้งให้เจ้าหน้าที่ ซี ซี ที วี ดูกล้องวงจรปิด ตามหาเจ้าของวัตถุต้องสงสัยดังกล่าว
เข้าให้ด้วยครับ ครับรับทราบครับ
เจ้าหน้าที่ประชาสัมพันธ์ประกาศตามหาเจ้าของกล่องวัตถุต้องสงสัย เป็นเวลาประมาณหนึ่ง แต่ยังไม่มีเจ้าของมายืนยันตัวตน ในระหว่างนั้น เจ้าหน้าที่ ซี ซี ที วี ได้เห็นชายต้องสงสัย แต่งกายมิดชิด สวมหมวก สะพายเป้สีดำ เดินตรงไปที่ห้องน้ำ และใช้เวลาอยู่ในห้องน้ำประมาณ ห้า นาที จากนั้นเดินออกมาแล้ววางกล่องไว้หน้าห้องน้ำดังกล่าว แล้วเดินออกไปทางประตูสามเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยเข้าตรวจสอบวัตถุต้องสงสัยอีกครั้ง พบว่ามีคราบน้ำมันและมีสายไฟ สันนิษฐานว่าเป็นวัตถุระเบิด จึงวิทยุแจ้งเวรอำนวยการบินทราบ เวรอำนวยการบินติดต่อผู้อำนวยการท่าอากาศยาน ขออนุมัติ แจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจ เพื่อประสานหน่วย อี โอ ดี เข้าตรวจสอบพื้นที่ และแจ้งเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัย กันพื้นที่ไม่ให้บุคคลที่เกี่ยวข้องเข้าใกล้ เมื่อเจ้าหน้าที่ตำรวจและชุด อี โอ ดี มาถึงท่าอากาศยาน จึงเข้าประสานงานกับเวรอำนวยการบิน เพื่อเข้าตรวจสอบวัตถุต้องสงสัย พบว่าเป็นวัตถุระเบิด เวรอำนวยการบินประสานผู้อำนวยการท่าอากาศยาน เพื่อจัดตั้งศูนย์ อี โอ ซี และศูนย์สั่งการเคลื่อนที่ รายชื่อผู้เข้าร่วม ณ ศูนย์ปฏิบัติการฉุกเฉิน อี โอ ซี มีดังนี้ เวรอำนวยการบิน แจ้งรายละเอียดสถานการณ์ปัจจุบันให้ทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทราบ เพื่อร่วมกันประเมินภัยคุกคาม เมื่อดำเนินการจัดตั้งศูนย์สั่งการเคลื่อนที่เสร็จสิ้น ผู้เกี่ยวข้องจะรีบเดินทางไปยังศูนย์สั่งการเคลื่อนที่ และร่วมกันวิเคราะห์สถานการณ์เพื่อเตรียมความพร้อมในการปฏิบัติงานของหน่วย อี โอ ดี โดยมอบหมายให้เวรอำนวยการบินเป็นผู้สั่งการณจุดเกิดเหตุ เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยได้รับคำสั่งจากศูนย์ปฏิบัติการฉุกเฉิน ให้ทำการอพยพคนออกจากอาคารที่พักผู้โดยสาร เพื่อไปยังจุดรวมพล เวลา สิบนาฬิกาสิบนาที เจ้าหน้าที่หน่วยเก็บกู้และทำลายวัตถุระเบิด นำระเบิดไปทำลายตามขั้นตอนเสร็จสิ้น และทำการตรวจสอบพื้นที่ซ้ำอีกรอบ ร่วมกับพนักงานสอบสวนและเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐาน จากนั้นจึงแถลงข่าวและปิดสถานการณ์